ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเลือกตั้ง ล่วงหน้ากันนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินไปหน่วยเลือกตั้งค่ะ แล้วก็แดดแรงมาก แล้วก็จอดรถไกลมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่า ไม่มีที่จอดรถเลยคนมาเลือกตั้งล่วงหน้ากันเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ มีรถที่เขามาทำงานด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไกลนิดนึง แล้วก็แดดอะก็คือร้อนมาก ดูจากหน้าได้นะคะ คือไม่ไหวแล้วตอนนี้ ทุกคนดูรถดิ นี่คือรถที่เขามาเลือกตั้งล่วงหน้ากันนะคือแบบเยอะมาก ปกติซอยนี้คือแบบโล่งไม่มีรถเลยนู่นนี่นั่น แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบ คนมาเลือกตั้งแล้วก็ให้ความสนใจกับการเลือกตั้งครั้งนี้มากเลยนะคะ ทุกคน ก็ถือว่าเป็นความยินดีอย่างหนึ่งนะ ดูดิ คือคนเยอะจริงๆ แล้วเขาก็จะมีแบบ มีเทศกิจคอยอำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ คอย บอกว่าแบบต้องไปยังไง ต้องไปทางไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ
เข้าไปในหน่วยห้ามเซลฟี่
อ๋อได้ค่ะ
จะ5 โมงเย็นแล้วนะครับเร็วนิดนึงครับเร็วนิดนึงเร็วไวหน่อยครับ มาครับมาครับดูแลครับดูแล
ถ่ายในหน่วยเลือกตั้งนะคะ เดี๋ยวต้องปิดนะ
ขอบคุณมากแป๊บเดียวไม่10 นาทีเสร็จแล้วกลับบ้านได้แล้ว
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเก็บไว้ให้เลย
เกิดการครับช่องว่างเข้าได้เลยครับช่องว่าง
ให้ใส่แมสด้วย ที่ฟ้าไปเลือกตั้งนะคะ คือเขตบางแคค่ะ แล้วก็เขาว่าห้ามถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วก็ห้ามเซลฟี่ในสถานที่ที่เลือกตั้งนะคะ ก็เลยจะมีภาพแค่บรรยากาศภายนอกเฉยๆนะคะ ฟ้าก็เลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คือโดยรวมแล้วว่าเขาจัดการได้ดีนะที่หน่วยนี้อ่ะ ก็คือเหมือนกับทุกอย่างอ่ะมันเป็นไปตามระบบ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้ความช่วยเหลือคนที่เข้าไปเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ อย่างเต็มใจแล้วก็บริการดีมากๆเลย แต่เรื่องของที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ย พอมันใกล้เวลาที่จะปิดหีบอ่ะ คนก็จะขับรถเร็วมากเลย แล้วก็ที่จอดรถอะไม่เพียงพอต่อคนที่ไปเนาะ อาจจะด้วยความที่มันเลือกตั้งล่วงหน้าด้วยแหละ แล้วก็คือแบบทุกคนอะก็มาอยู่ตรงนี้กันหมดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ที่จอดรถอะต้องไปจอดแปะๆเอาไว้ข้างทางอะค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีคนดูอะน่ากลัวนะ ถ้าสมมติว่าเป็นคุณป้าคุณลุงที่เขาแก่ๆแล้วเขาเดินช้าๆเนี่ยอาจจะโดนรถเฉี่ยวรถชนได้อะไรเงี้ย แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่า ดูแลดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <laughs> วันนี้ก็คือแบบอากาศร้อนมาก ฟ้าคิดว่าที่มันเป็นปัจจัยที่มันเป็นปัญหานะ ก็คือแบบอากาศนี่แหละ คือแดดมันแรงสุดๆไปเลยอะเราเลือกตั้งกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะไป กินข้าวกันต่อค่ะทุกคน ดูหน้าดิคือร้อนไม่ไหวแล้วทุกคน วันนี้นะคะฟ้าก็มาทานข้าวกับเพื่อนแล้วก็ที่บ้านเพื่อนนะคะ ที่ร้านน้ำมนต์ซีฟู้ดอาหารทะเลสดค่ะอยู่ที่ บางขุนเทียนนะคะ ชายทะเล ร้านนี้ก็คือเขาจะให้เราเลือก ตัว พวกกุ้งหอยปูปลาเนี่ยหน้าร้านเลย เสร็จแล้วเขาก็จะชั่งเป็นโลค่ะ ก็คือจะมีครึ่งโลโล2โล2 3โลแล้วแต่เนาะแล้วเขาก็จะไปทำอาหารให้ โดยที่เขาจะมีเมนูมาให้เราว่าเราจะเอาพวกเนื้อสัตว์พวกนี้ไปทำอะไรบ้างก็เดี๋ยวเมนูที่ฟ้าสั่งก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
ขับเองเหรอ
นี้ก็หมดวันหนึ่งแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ บ๊ายบาย